ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ครูชื่อนางสาว Chanpen Srisang หรือว่าครูนาฏนั่นเองนะคะ วันนี้ครูนะคะจะมานำพวกเราฝึกท่องอาขยานทำนองเสนาะนะคะ จากบทอาขยานบทหลักของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ จากเรื่องพระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองการเวกนะคะ ขั้นแรกเนี่ยครูจะแนะนำให้นักเรียนเนี่ยได้รู้จักกับผู้แต่งนะคะ ซึ่งผู้แต่งเรื่องนี้นักเรียนน่าจะคุ้นเคยนะคะ คุ้นชื่อเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะคะ ก็คือพระสุนทรโวหาร หรือว่าที่เราเรียกติดปากกันว่าสุนทรภู่นั่นเองนะคะ ซึ่งลักษณะในการแต่งเรื่องนี้นะคะ สุนทรภู่แต่งเรื่องนี้เป็นนิทานคำกลอนนะคะ นิทานคำกลอนคืออะไร เรื่องพระอภัยมณีครูต้องบอกก่อนเลยว่าสุนทรภู่เนี่ยแต่งพระอภัยมณีขึ้นมานะคะ โดยลักษณะของนิทานก็คือเป็นเรื่องที่สมมุติขึ้นนั่นเองนะคะ เนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดจากจินตนาการของผู้แต่งนะคะ ตัวละครต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ ในเรื่องก็คือผู้แต่งเนี่ยเป็นผู้คิดขึ้นมาสมมุติขึ้นมานะคะ โดยเขียนเป็นลักษณะของกลอนนั่นเองนะคะ กลอนที่สุนทรภู่ใช้ในการเขียนนิทานเรื่องนี้ก็คือกลอนสุภาพหรือว่ากลอน8นะคะ หน้าตาของฉันทลักษณ์ของกลอนสุภาพหรือกลอน8ก็คือตามแผนผังที่ครูกำลังแสดงให้นักเรียนได้เห็นเลยนะคะกลอนสุภาพหรือกลอน8เนี่ย1บทนะคะ จะมีเขาเรียกว่า2บาทนะหรือว่า4วรรคนะ4วรรคนี้เราจะเรียกว่าวรรคสดับวรรครับวรรครองแล้วก็วรรคส่งนะคะ โดยที่แต่ละวรรคเนี่ยก็จะมีจำนวนคำเนี่ยอยู่ที่ 7-9 คำอย่างสม่ำเสมอมี 7 ก็ได้ 8 ก็ได้หรือว่า 9 ก็ได้ แต่ว่าจะไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้นะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทีนี้เราไปดูตัวของอาขยานบทหลักบทนี้กันนะคะอาขยานบทหลักบทนี้นะคะ สุดสาครเข้าเมืองการเวกนี้นะคะ เดี๋ยวครูเนี่ยจะท่องให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้ฟังนะ แล้วก็ให้ลูกเนี่ยนำไปเป็นแนวทางในการฝึกท่องด้วยนะคะ ตั้งใจฟังกันนะคะ บัดเดียวดังงังเงงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแลชะแงหางเห็นโยคีขี่รุงพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพตแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดถึงเถาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลดก ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารัก มักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็น จึงเจรจา แม้นใครรัก รักมั่ง ชังชังตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนะหลานนาง รู้สิ่งใดไม่สู้ รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับตา ค่ะ หลังจากที่นักเรียนฟังครูท่องอาขยานทำนองเสนาะ อาขยานบทหลักบทนี้จบแล้วนะคะ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยนำเอาการฝึกฝนนี้นะคะ ไปฝึกตามนะ ไปทำตาม แล้วก็หลังจากที่ทำตามจนคล่องแคล่วแล้วนะคะ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยได้อัดคลิปวิดีโอส่งกลับมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย